สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pokemon Legends Arceus กันอีกเช่นเคยนะครับผม และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการจับเจ้า Giratina กันนะครับผม ซึ่งเจ้า Giratina นะครับ เพื่อนๆจะจับมันได้นะครับ เพื่อนๆต้องจัดการมันก่อนนะครับผม แล้วหลังจากที่จัดการมันได้ เมื่อเพื่อนๆวาร์ปมาที่หมู่บ้าน เพื่อนๆก็จะได้คุยกับ Professor นะครับผม แล้วก็จะได้รับ quest มาหนึ่ง quest นั่นก็คือ quest ที่ 91 นะครับผม ซึ่ง quest ที่ 91 นะครับผม เขารายละเอียดเขาก็บอกว่ามันอ่ะมีเงาขนาดมหึมานะครับผม ถูกพบในโคบอนโคแลนนะครับผม ซึ่งตามที่ศาสตราจารย์บอกนะ มีโอกาสสูงเลยที่จะเป็นเจ้า Giratina นั่นเอง โอเคครับผม เมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า location ของเจ้า Giratina อยู่ที่ไหน ไปเราก็วาร์ปกันไปเลยครับ มาเอ้ยไม่ใช่ นี่อันนี้ โอเค แล้วไงต่อ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันอยู่ในเมืองนี้ อยู่ใน map นี้ถูกไหมครับ ทีเนี้ย คือถ้าให้ผมเดานะ มันอยู่ใน มันอยู่ในถ้ำสามถ้ำนี้แหละ ถ้ำนี้ไอลาวาโดมนี้มันตัดทิ้งไม่ได้เลย เพราะว่านี้เราจับเทพไปแล้วหนึ่ง มันก็จะเหลือแค่สองถ้ำตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไปเราไปถ้ำแรกกันก่อนดีกว่า บินไปเลย โอ้โห แบบ ก็แบบตอนนี้สู้กับ Giratina นี่แบบโอ้โห มันจริงๆนะแบบ โคตรลุ้นอะว่าแบบ โอ้ สนุกอะครับผม ใครสำหรับใครที่ยังไม่ได้สู้กับ กับมันนะ ผมบอกเลยว่า สู้อะเตรียมมอนไปดีๆนะครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าแบบสู้กับเขาเสร็จปุ๊บเราจะได้จับเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนได้ไม่ใช่ เราต้องมาจับมันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เราสู้กับเขาแล้ว โอเคถึงแล้ว สปริงพาร์ท อ้าว ไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล่นตัวนี้แล้วชอบปีนทุกตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร หืม มี cutscene แบบนี้ อ๋อ โอเคครับผม เจอแล้ว โอเคแล้วไงต่อ เราต้องปาบอลใส่เหรอ หรือว่าไง ทำไมน้องดูแบบ เงียบผิดปกติอะไม่เหมือนตอนที่เราสู้กับเขาเลย อ๋อแล้วอาละวาด เพิ่งรู้สึกตัวเหรอหรือว่าไงเรดาร์เพิ่งทำงานเหรออ๋อโอเค เขาให้เราสู้กับเขาเขาให้เราสู้ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มายืนดีกว่า แล้วก็จัดไปเลยแฟเล่ อุ้ย อ้าวแล้ว ตายไหมเนี่ยเราต้องตีไม่ให้ตายนะ เปี้ยงโอเคโอ้กำลังดีเลย ลดเกราะลด อ๋อน้องเหมือนน้องจะตีเราไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราเอานี่มาอีกตัวนึง นี่คือวิธีจับมอนที่ถูกต้องแล้วก็ช็อตมันไปครับผม Thunder Wave เรียบร้อย โอ้ โหเจ็บเจ็บ อ๋อน้องบัฟแล้วก็โอเคเปลี่ยนกลับมาตัวเดิม จับสิครับรออะไร เอาบอลนี้ไปเลยหรือว่าบอลดำเอาบอลนี้แหละ ปิ้งโอเค ไม่ยากไม่ยาก ทำไมรู้สึกมันจับง่าย ง่ายกว่าตัวอื่นๆที่ผ่านมา อ๋อโอเคเราได้อันนี้มาด้วยไอ้ที่เอาไว้เปลี่ยนฟอร์ม เดี๋ยว ขอดูหน่อย ว่า เราได้นิสัยอะไรซึ่งตัวนี้นะครับผม เขาเล่นอดัมแมนกันนะ ส่วนใหญ่ ขออดัมแมนเลยได้ไหมจบจบ อ๋อเฮ้ยเหมือนจะ เหมือนจะ เหมือน โอ้โหจอยลี่เหรอ จอยลี่ก็เล่นได้อยู่นะ โอเคผมคิดว่าเล่นได้ตัวนี้จอยลี่ โอเคโอ้ได้รอบเดียวเลยโอเคมา นิสัยเราโอเคละเราส่ง quest ที่ศาสตราจารย์เลย แอด แอดลงในโปเกเด็กเราเรียบร้อยแล้ว อ๋อ รวม Giratina ด้วยเหรอ โอเค โอเค เรียบร้อย ไหนขอดูน้องหน่อยสิ ทั้งสามตัวเลย นี่หนึ่ง แล้วก็สอง อ้าว กดผิด ไม่ อ๋อ โคตรเท่ โอเคครับผมทุกคน งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย